ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะคะ ที่คลิปใน episode นี้มาช้านะคะ เนื่องจากว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ซิต้องเข้ารับการผ่าตัดกระทันหันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ หันละค่ะ ก็ขออภัยนะคะที่ช้าด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเรากันบ้างดีกว่านะ ว่า สถานการณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคุณสิงห์เป็นยังไงบ้าง สำหรับ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันสักทีนะคะ มีการพูดคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้รับความชัดเจนขึ้นเลยนะคะ จนคนหนึ่งคนในที่นี้เริ่มทนไม่ไหว อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้เริ่มอยากที่จะมี ความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อเรื่องอื่นๆของตัวเองคือ success แล้ว คือไม่ว่าในเรื่องหน้าที่การงานการเงินหรือว่าอะไรใดๆ คือมีความรู้สึกว่ามัน complete แล้วอะ ก็เลยรู้สึกอยากให้ความรักอะมัน success ด้วยนะคะ ทีนี้พออยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ยถึงจะมีความชอบหรือว่าถึงจะมีความรู้สึกดีต่อกัน ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะดูเป็นสเปคเราดูเหมือนจะเป็นคนที่เราชอบหรือว่าเป็นคนในฝัน แต่เราก็มีความรู้สึกว่า เขายังไม่สามารถที่จะเป็นความมั่นคงให้กับเราได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยถูกคิดทบทวนอะไรหลายครั้งหลายครานะ ความสัมพันธ์นี้แอบ toxic นะเอาจริง เพราะว่าดูแล้วเนี่ยไปๆกลับๆกันในแบบที่ วนไปวนมานะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะคะ คนที่ยังอยากให้เราอยู่เขาก็ดึงเขาก็ง้อในแบบของเขา ส่วนเราเองก็เหมือนต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองว่าจะเอายังไงดีจะอยู่หรือจะไปหรือจะอะไรยังไงแน่นะคะ จนท้ายที่สุดนะคะ พอมันทนไม่ไหวมากๆเนี่ยก็เลยเลือกที่จะจบ หรืออีกเคสหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ toxic นี้มานะคะ ด้วยความที่มีความคาดหวังว่ามันอาจจะดีขึ้นในสักวัน แต่ทีนี้เมื่อเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ไปรับรู้เรื่องราวของเขาว่า อ่ะ เขาเนี่ย อาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียว คือไปรู้ความจริงที่ช็อกหรือว่าทำให้คุณรู้สึกเสียใจ คุณก็เลยเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปนะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคงเชื่ออะไรเขาไม่ได้อีกแล้วแหละนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใน episode นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ Main Energy ที่ออกมานะคะคือไพ่ King ถือดาบนะคะ เอาล่ะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้เนาะ ใน episode นี้นะคะ คุณสิงห์ตัวคุณเองเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าในช่วงเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะแบบ happy เลยอะ happy กับชีวิตของตัวเองในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคือมัน toxic มามากพอแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบคุณได้เริ่มต้นใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ คุณรู้สึก happy มากขึ้นนะคะ สบายใจมากขึ้น หรือว่ามีความรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นในตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมากวนใจนะคะ เรื่องของเขาก็ไม่ได้ทำให้คุณอะไรมาก เพราะคุณตัดจบไปแล้ว คุณรู้สึกว่าเหมือนแบบได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ตัวคุณเองค่อนข้าง happy และพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองในช่วงนี้ ถามว่า มีคนเข้ามาไหม ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองก็มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่า คุณไม่ค่อยสนใจอะ คนที่เข้ามาคุณ keep ไว้เป็นเพื่อนมากกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามหยิบยื่นความรู้สึก หรือว่าพยายามหยิบยื่นโอกาสมากแค่ไหน คุณเองก็ยังคง อืม เอาไว้แค่ในฐานะเพื่อนนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะ รักใครหรือยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่ในช่วงนี้นะคะ ในแบบที่จริงจัง แต่ว่าโอเคก็คุย hang out ได้ เที่ยวได้อะไรได้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเอง happy จริงๆนะคะ คุณสิงห์ดูเหมือนกับว่าคุณ ค่อนข้างชอบเลยอะ ชอบตัวเองในตอนเนี้ยมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกแล้วนะคะ ที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะ อะไรประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมก่อน เขาคนนี้ energy ที่ขึ้นมาน่าจะเป็นคนเก่าของคุณเองนะคะ ดูเหมือนกับว่า เอิ่ม พอคุณเลือกที่จะตัดหรือว่าเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้แล้วเนี่ย คนที่รับไม่ได้หรือว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ย ก็คือคนคนนี้แหละที่ไม่น่ารักกับคุณก่อนเอง นะ ทีนี้ใน episode เนี้ยเขาก็มีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะกลับมานะคะ คนที่เคยทำอะไรไม่ค่อยน่ารักกับคุณ หรือว่าคนที่แบบเป็น toxic person เนี่ย ใน ในความสัมพันธ์เนี้ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ มาหยิบยื่นโอกาสดีๆ หรือว่ามาพรรณนาถึงอะไรดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะ ขอดูไพ่เพิ่ม อืม จริงๆการที่คุณตัดสินใจจบในครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายเขาไปนิดหนึ่ง เพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวคุณเองรักเขาหรือว่ารู้สึกดีกับเขา คุณเองคงจะไม่ได้แบบ ไม่ ไม่ ไม่สามารถตัดสินใจหรือว่าไม่สามารถปล่อยเขาไปได้อะไรประมาณเนี้ย แต่พอคุณทำแล้วจริงๆอะ เขาถึงได้แน่ใจว่าโอเคคุณตัดใจได้แล้วจริงๆ แล้วเขารู้สึกไม่สบายใจเลยค่ะ กับการที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ เขารู้สึกว่าคุณมีความสุขมากนะ ในช่วงเนี้ยสวยขึ้นด้วย หล่อขึ้นด้วย ดูแลตัวเองมากขึ้น ดูแฮปปี้มากขึ้น ยิ่งคุณมีความสุขมากเท่าไหร่ เขายิ่งไม่สบายใจมากเท่านั้น นั่นเพราะว่ามันหมายความว่าการที่คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเท่าที่เห็นคือใน episode นี้เนี่ย หนึ่ง เขาส่อง เขากลับมาส่องคุณอีกครั้ง และเขาก็พยายามที่จะกลับมาในชีวิตคุณด้วยนะคะ เขารู้สึกว่า เออ ยังอยากที่จะแบบมีคุณอยู่นะคะ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนะคะ รู้สึกยังไงต่อกันบ้างนะคะ เริ่มจากคุณสิงห์ก่อน คุณสิงห์คุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้น คุณยอมรับว่า คนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยชอบและเคยเป็นคนที่คุณเคยรักสุดหัวใจ เคยเป็นคนที่คุณอยากจะสานความสัมพันธ์ไปในแบบที่จริงจังจริงๆในอดีตที่ผ่านมา แต่ในวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเลือกตัวเองดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่คุณไปดีลด้วยเขายังไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ และคุณเองก็ไม่พร้อมเช่นเดียวกันที่จะไปอยู่ในสถานการณ์หรือว่าต้องไปรอเขาอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าถ้าจะต้องกลับไปอยู่แบบนั้นน่ะ ถ้ากลับ ถ้าจะต้องกลับไปมีความรู้สึกแบบเนี้ย ก็คือมีความรู้สึกที่แบบ กังวลแล้วก็ไม่สบายใจ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างใน episode นี้ เขาต้องการโอกาสจากคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากให้เราทั้งคู่กลับมาเป็นเหมือนเดิมกันอีกครั้งหนึ่ง การที่ไม่มีคุณเลยมันไม่มีความสุขอะค่ะ แต่เขาก็รู้นะว่าเขาให้ความแฟร์อะไรกับคุณไม่ได้หรอก แต่ว่าจะให้ปล่อยไปแบบเนี้ย เขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่แฮปปี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังอยากที่จะมีคุณต่อไปนะคะในชีวิตเดี๋ยวทีนี้จะขอขยายคิงดาบนิดหนึ่งนะคะว่า Main Energy ในที่นี้เนี่ยยังไง ด้วยความที่คนคนนี้เขาเป็นคนที่คุณเคยชอบ หรือว่าคุณเคยรู้สึกดีกับเขาแบบมากๆนะคะ เวลาที่เขากลับมานะคุณนะมีช่วงใจอ่อนอยู่แล้วแหละ อืม อาจจะมีไขว้เขวบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ใดๆคือ คุณสิงห์คุณรักตัวเองมากขึ้นนะ คุณ คุณคงผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากจริงๆอะกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าแบบถ้าไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีแต่เจ็บกับเจ็บอะ คือคุณมองแบบนั้นไปเลย คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าคุณจะกลับไปอีกก็ตาม คุณอาจจะเคยลองที่จะพยายามหลายหลายหลายครั้งแล้วกับความสัมพันธ์นี้แล้วมันไม่ work นะคะ คุณเลยดูแบบ give up แล้วว่าตอนนี้ยอมแพ้นะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะกลับไปอะไรอีก คุณรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มัน happy อยู่แล้ว ถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม คุณยังรู้สึกดีกับเขาไหม คุณก็ยังคิดถึงและเป็นห่วงอยู่ แต่ว่าไม่ได้อยากกลับไปแล้วอะ อือฮึ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาไม่ใช่เอาเราก่อน เรานะคะจะทำยังไงกับเขา ใน episode นี้นะคะ เราเองมีเกณฑ์ว่าจะทำยังไงกับเขาต่อไป อืม คุณสิงห์คุณมีเกณฑ์ที่จะพูดออกไปตามตรงเลยนะคะว่า คุณไม่อยากที่จะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์เดิมๆอีกต่อไปแล้ว คุณอยากปลดปล่อยตัวเองค่ะ คุณอยากมีชีวิตใหม่ หรือว่าคุณอยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ คุณอาจจะพูดกับคนคนนี้ไปแบบตรงๆเลยว่าแบบไม่อยากคุยด้วยแล้วอะ ไม่อยากสานความสัมพันธ์ด้วยแล้ว หยุดแค่นี้ได้ไหม ประมาณนี้นะคะ แล้วเขานะคะ เขาจะทำยังไงกับเราอืม ดูเขาเองก็จึ้งอยู่เหมือนกันนะคะ ที่เราพูดไปแบบนั้น หรือว่าตรงไปตรงมาแบบนั้น เพราะคุณอาจจะแบบไม่เคยเย็นชากับเขาขนาดนี้มาก่อนเลยอะและถึงแม้ว่าคุณจะพูดตรงๆแบบนี้ไปแล้วก็ตามนะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่า เอ่อ เขาเองก็ยังจะพยายามอยู่นะคะ เขายังพยายามอยู่ที่จะกลับมาพูดคุย หรือว่าที่จะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องนี้นะ คิดว่าขึ้นอยู่ที่คุณเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเลือกที่จะ อ่า ปิดกั้น หรือว่าขอจบ ขอลา ก็มีเกณฑ์ว่ามันก็คงจะไม่ได้กลับมาอะไรกันอีก แต่ถ้าสมมติว่าเรายังคงแบบไม่ได้จัดการอะไร แล้วปล่อยให้เรื่องนี้แบบว่าขึ้นอยู่ที่เขาอะไรเงี้ย เรื่องนี้อาจจะยืดเยื้อนะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูหน่อยว่ากับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คนใหม่ที่เข้ามาหาคุณสิงห์นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองยังไม่พร้อมในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาต่อให้พยายามแค่ไหนก็มีความรู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณ เขาชอบคุณนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังเลย อยากเดทด้วย อยากคุยด้วย อยากจีบนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นจริงเป็นจัง แต่ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆของตัวคุณเองที่อาจจะยัง <tsk> วง งงๆ แล้วก็ยังวุ่นวายอยู่กับ energy เก่าๆ หรือตัวคุณเองอยากพัก มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปไกลมากนะคะ แต่ถามว่าเขาดีไหม เขาก็ดีนะคะ ทีนี้ดูเอาคำภาพรวมความสัมพันธ์ของคุณสิงห์นะคะ ใน episode นี้ ถึงคนเก่าจะกลับมาและคนใหม่จะเข้ามาอะไรยังไง คุณสิงห์ใน episode นี้ดูค่อนข้างที่จะปกป้องแล้วก็ป้องกันความรู้สึกของตัวเองนะคะ จาก อ่า energy ที่ไม่ดีได้ค่อนข้างดี คุณค่อนข้าง happy ค่ะ ใน episode นี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ว่าใครจะอะไรยังไง คุณรู้สึกว่าคุณได้เลือกแล้ว ก็คือเลือกตัวเองนะคะ เลือกที่จะปกป้องตัวเอง เลือกที่จะ save ความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะ อะไรที่ไม่ดีคุณปล่อยไปนะคะ อะไรที่ยังไม่พร้อมคุณเบรกก่อนนะคะ ก็คือประมาณนั้น เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะ enjoy กับการใช้ชีวิตด้วยตัวเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราดู Oracle กันนะ Healing Family Issue ค่ะ Codependency นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Flirt นะคะ อย่างที่บอกไปใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าอ่ะพอคุณเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ toxic แล้วคุณดู happy ขึ้น มีคนเข้ามาสนใจนะคะ มีคนเข้ามาจีบมาพูดคุยด้วย Healing Family Issue คนที่เป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า อาจจะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือว่าสร้างปมอะไรในใจไว้ให้กับคุณ มันเลยทำให้คุณยังไม่พร้อมในการที่จะเปิดโอกาสให้กับใครนะคะ ทีนี้คำแนะนำนะคะ ค่อยๆให้เวลากับตัวเองนะคะ แต่คิดว่าใน episode เนี้ยคุณสิงห์คุณค่อนข้างจัดการเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีอะ มันอาจจะมีบ้างบางครั้งบางคราวที่คุณแบบว่ากลับไปคิดถึงหรือว่ากลับไปนึกถึงเรื่องที่แบบมันไม่ค่อย happy แต่ว่า ดูเหมือนกับว่าคุณจะดึงตัวเองกลับมาได้ค่อนข้างไวนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำใน episode นี้ก็คือใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆให้เวลากับเรื่องนี้ ทุกๆอย่างมันกำลังจะดีขึ้น ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองค่ะ ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบ ไหวคือไหว ไม่ไหวคือไม่ไหวนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ happy หรือว่าพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่แบบมีคน happy happy นะคะ มี energy ที่ดี มี energy ที่ positive ก็จะทำให้ตัวคุณเองดีขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ